วันนี้กับสูตรดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูง ไม่ควรมองผ่านสูตรใกล้ๆตัวอย่างใบเตยหอม ใบเตยที่เรามีกันแทบทุกบ้าน ใช้ส่วนรากและส่วนใบรวมกัน บอกเลยว่าแค่สูตรนี้ลดน้ำตาลได้ชัดเจน คนที่มีปัญหาไขมันส่วนเกิน มีปัญหาสุขภาพ เลือดลมไหลเวียนไม่ดี บอกเลยว่าสูตรนี้ช่วยได้ดีมาก คนที่มีปัญหาสุขภาพ ความจำไม่ค่อยดี ใบเตยช่วยได้ ช่วยทำให้คนที่มีปัญหาไมเกรนอยู่ดีขึ้น ลองไปหามาทำกินทำทานกันตามสูตรนี้แล้วฟังให้จบค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ส่วนที่เราจะนำมาใช้ของส่วนของเตยหอมคือส่วนรากของลำต้น เน้นว่ารากค่ะ ได้รากมาแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นตัดประมาณความยาว 1 ฝ่ามือ ปริมาณที่ใช้ประมาณ 1 กำมือค่ะ เน้นย้ำทุกครั้งเลยว่าเวลาที่เราจะนำสมุนไพรไม่ว่าจะชนิดไหนไม่ว่าจะผักอะไร เน้นย้ำว่าควรจะสะอาดและปลอดโรคเพราะเราจะนำมารักษาโรคไม่รับโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ ปริมาณที่ใช้ประมาณ 1 กำมือใหญ่ๆแบบนี้นะคะ และเพื่อให้ชวนทานทานง่ายและมีความหอม แนะนำให้ใช้ใบเตยประมาณ 3-5 ใบใส่ได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมชวนกินและช่วยบำรุงเลือดอีกทางและในส่วนของการทำชาแนะนำให้เตรียมหม้อเรียบร้อยเติมน้ำประมาณ 1-2 ลิตร ทำการเปิดไฟกลางอ่อน ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติเพิ่มสรรพคุณดีๆทางยาประมาณ 3-4 ใบล้างสะอาด และใส่รากเตยหอมลงไปประมาณ 1 กำมือ ปิดฝาหม้อรอน้ำเดือด ใช้คำว่าเดือดค่ะ แล้วก็รอประมาณ 5-15 นาทีขึ้นอยู่กับความแรงของไฟเตาที่บ้านได้เลย และเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เราต้มไปประมาณนี่มันต้มประมาณ 7 นาทีผ่านไปค่ะ จะเห็นว่าใบเตยเริ่มส่งกลิ่นหอมหอมมาก พร้อมทั้งนี่นะคะ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีสรรพคุณดีๆที่อยู่ในรากเตยและใบเตยเจือปนลงในน้ำที่เราทำการต้ม สังเกตว่าน้ำงวดเหลือ1 ใน 3 ปิดเตา อุ่นๆทำการกรองต้ม1ครั้งสามารถทานได้ 1-2 วัน เสร็จแล้วชาใบเตยหอมค่ะ เป็นสูตรง่ายๆที่อยู่ใกล้ๆตัวหอม หอมจริงๆ หอมสมชื่อค่ะ ใครที่มีปัญหาเบาหวานความดันไขมันมีปัญหาระบบการไหลเวียนของเลือด ระบบย่อยไม่ดีแนะนำเลยทานไปทำมากินไปทำทานทำกินกันค่ะสำหรับสูตรดีๆใกล้ๆตัวโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาไมเกรนปวดหัวบ่อยๆสูตรนี้ทานแล้วช่วยทำให้ปัญหาเหล่านั้นหายไป แนะนำกินทานก่อนอาหารประมาณ 5-15 นาทีทุกเช้าเย็น ทานเป็นประจำ 7-15 วัน อาการของโรคหลายๆโรคที่กล่าวมาดีขึ้นเห็นผลชัดเจน และลดการทานยาได้จากคนที่มีปัญหาเบาหวานความดันไขมันบอกเลยสูตรสมุนไพรใกล้ๆตัวบ้านๆเราใช้ดีจริงนะคะ ขอแค่รู้จักกินรู้จักใช้ทานให้เป็นยา ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรดีๆใกล้ตัวสูตรไหนทำกินทำทานสังเกตตัวเอง โรคหายไปด้วยการกินการทานง่ายๆจากสมุนไพรใกล้ๆตัวคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคนใกล้ๆตัวและตัวท่านเอง ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์คลิปสาระดีๆมีประโยชน์ของมนด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ทานช่วงอุ่นๆดี รสชาติใช้ได้มันบอกเลย ทำกินทำทานวันนี้กับผักริมทางที่ใครหลายๆคนรู้จักใบชะพูค่ะ
สวัสดีนะคะ
รู้หรือไม่ว่าใบชะพูสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ยอดเยี่ยม ช่วยลดไขมันในเลือดและช่วยลดน้ำตาลสำหรับคนที่มีปัญหาเบาหวานได้ชัดเจน และยังดีต่อคนที่มีปัญหาสุขภาพฟันปวดฟันปวดเหงือกเหงือกบวมมีปัญหาช่องปาก แค่ใบชะพูได้ส่วนทั้งหมดเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมและฟังต่อให้จบกับสูตรง่ายๆ ช่องปากเบาหวานความดันไขมัน
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในส่วนของใบชะพูที่เราจะใช้มาต้มเพื่อทำชาทาน ใช้แก้ปัญหาช่องปากเบาหวานความดันไขมันคือส่วนที่เป็นราก ลำต้นและใบใช้ทุกส่วนที่เป็นของใบชะพูค่ะ เริ่มจากหาวัตถุดิบได้แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาด เน้นล้างทำความสะอาด รากจะต้องสะอาด ส่วนใบใช้ใบกลางอ่อนกลางแก่ตั้งแต่ยอดลงมาเลยนะคะ เน้นต้นที่มีความกลางอ่อนกลางแก่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเน้นย้ำทุกครั้งเรื่องความสะอาด เพราะเราจะทำกินทำทานเพื่อให้โรคที่เป็นหายไป และมันจะเพิ่มความหอมของน้ำสมุนไพรสูตรนี้ด้วยใบเตย ช่วยทำให้ทานง่ายชวนทาน ขิงที่มนนำมาใช้ร่วมกับสูตรนี้จะช่วยทำให้ฟันที่มีปัญหาช่องปาก ปวดฟัน เหงือกบวม ใช้ร่วมกับเกลือและใบชะพูกลางอ่อนกลางแก่ บรรเทาอาการปวดฟันลำมะนาในช่องปากเหงือกบวมหายสนิทจริงๆ ลองทำตามสูตรนี้ดูค่ะและส่วนขั้นตอนการทำชาใบชะพูเริ่มจากใช้น้ำประมาณ 1 ลิตร ใช้คำว่าประมาณนะคะ จะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ และถ้าบ้านไหนมีใบเตยแนะนำให้เติมใส่ลงไปได้เลย จะช่วยเพิ่มความหอมชวนทาน หลังจากนั้นปิดฝา เปิดไฟกลางอ่อนตั้งไฟจนกระทั่งน้ำเดือดใบเตยส่งกลิ่นหอมแบบนี้ ใส่ใบชะพูส่วนที่เป็นก้านส่วนรากลงไปทำการคนให้ทั่ว เพื่อให้ส่วนรากและส่วนก้านจมลงในน้ำสุกเสมอกันสรรพคุณทางยาจะเริ่มออกฤทธิ์ต้มประมาณ 5 นาที เปิดเตาค่ะ และทำการใส่ใบชะพูส่วนที่เหลือลงไปทำการคนใบชะพูให้สุกให้ทั่วเสมอกันและปิดเตาได้เลย หลังจากที่ปิดเตาสักพักน้ำเริ่มอุ่นๆทำการกรอง การต้ม1ครั้งมนแนะนำให้ทำเพื่อทานประมาณ 1-2 วันเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำปริมาณเยอะๆแล้วเก็บไว้กินไว้ทาน เสร็จแล้วค่ะน้ำชาใบชะพูเพื่อดื่มทานลดระดับน้ำตาลในเลือดที่มีระดับเกินปกติสำหรับคนที่มีภาวะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและเป็นอยู่ค่ะช่วยลดระดับน้ำตาลได้ดีจริงๆบอกเลยส่วนคำถามมีอยู่ว่าสำหรับคนที่ร่างกายปกติสามารถทานได้ไหมลดน้ำตาลในเลือดลงจากปกติหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีผลข้างเคียงค่ะสามารถทานได้แต่จะช่วยลดระดับความดันที่เป็นอยู่และช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีช่วยกระตุ้นการทำงานของเลือดดีขึ้นสูตรดีๆผักริมทางผักข้างบ้านที่หากินหาทานง่ายๆแบบนี้มันบอกเลยว่าควรจะทำกินทำทานเป็นประจำสำหรับหลายคนที่อยากจะหายจากโรคและอยากจะสุขภาพแข็งแรงการกินการทานแนะนำให้ทานทุกวันประมาณ7วันติดต่อกันในช่วงระยะเวลาก่อนอาหาร 5-15 นาทีปริมาณ1แก้วกาแฟแบบที่เห็นในคลิปนี้ค่ะทานแล้ว 5-15 นาทีทานข้าวได้ทานเป็นประจำ 7-15 วันสังเกตอาการของเราระดับน้ำตาลจะลดลงช่วยลดภาวะความเสี่ยงของน้ำตาลไขมันความดันและหัวใจได้ดีมนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆคนที่ติดตามมนอยู่นะคะหอมมากชื่นใจเพราะได้กลิ่นใบเตยค่ะและนี่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาระดีๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ก่อนลากันไปทานให้ดูค่ะ หอมมากทานช่วงอุ่นๆดีค่ะชุ่มคอนะไม่เฟื่อนรสชาติดีอ่ะมนบอกเลยหอม อย่าลืมหามากินมาทานค่ะอย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้มนนะ